สบายดีข้าพเจ้าโชคไซ สุขสมหวังหรือว่า ดับเบิลยู ดี โชคไซสุขสมหวังอยู่ปากซันหรือว่าแขวงบริคำไซ ฮู้จักกุหลาบปากซันบ่ เคยไปบ่ ไปบ่ ถ้าไปทำพาสปอร์ตไว้ มีหรือยัง เหรอ อ่าประเทศลาวยินดีต้อนรับอ่าถ้าไปที่ลาวก็เรียกได้อ่าเราไปรับใช้ทุกอย่าง ข้าพเจ้าก้าวสู่รมิตาโดยชื่อ แนะนำโดยท่าน อาดีคำหานเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้มาเนาะ เจ้าเนาะ สำหรับวันนี้กับผมมีอย่างไรแต่อยากเล่าสองอย่างให้ฟังว่าการที่จะประสบผลสำเร็จเราต้องเริ่มจากอย่างก่อน อยากรู้บ่ อยากรู้บ่ เริ่มจากตัวเรานี่แหละ นะถ้าอยากประสบผลสำเร็จเราต้องเริ่มเปลี่ยนตัวเองก่อน เปลี่ยนจังไหน เปลี่ยนให้เป็นบุคคลที่โดดเด่นให้ได้อ่าเป็นบุคคลที่เป็นแบบอย่างให้ได้เหตุจังใดให้คนอื่นอยากคอยตามเราเหตุจังใดให้คนอื่นอยากอยู่ใกล้เรา เหตุจังใดให้คนอื่นรู้สึกว่าอยู่ใกล้เราแล้วมีความสุขแฮปปี้มากๆ อ่ายกตัวอย่างสมมติเราเป็นคนที่แบบ อารมณ์แบบ จ่อยตลอด อยากอยู่ใกล้บ่ อยากอยู่ใกล้บ่ อยู่ใกล้ให้หาแล้วบาท บอกว่าอ่าแรกๆเราต้องเปลี่ยนตัวเองให้เป็นบุคคลที่โดดเด่นให้ได้กับเจ้าอยากอยู่ใกล้เราที่สุดเป็นสนามแม่เหล็กให้ได้ คนนี้ก็อยากอยู่ใกล้คนนี้ก็อยากอยู่ใกล้คนนี้ก็อยากอยู่ใกล้แรกๆถ้าเราเห็นให้คนอื่นมีความสุขกับตัวเขาได้เมื่อใดคนนั้นแหละ เขาอยากจะอยู่ใกล้เราโดยที่เราเห็นอย่างก็ตามเขาจะรู้สึกว่าอยากร่วมงานอยากอยากอยู่ใกล้เรา สำหรับมื้อนี้เราเปลี่ยนตัวเองเลยยังแบบเก่าๆอยู่เดิมๆเดิมๆฮัลโหลสบายดี อ่าแต่ถ้ามื้อนี้เราเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนเก่งซะก่อนเราต้องเก่งซะก่อนถ้าเขาบ่เก่งเขาจะบ่สามารถประสบผลสำเร็จได้ ถ้าบ่เก่งจะบ่สามารถขึ้นเวทีนี้ได้แม่นบ่ อยากขึ้นบ่ ถ้าอยากขึ้นต้องเป็นคน ต้องเป็นคน โอ้โหมีแถมด้วย อ่าเจ้าแต่ก่อนจะเป็นคนเก่งได้มันมีปัจจัยของมัน ปัจจัยสี่สี่อย่างอ่าแรกๆเขาต้องเริ่มพัฒนาตัวเองก่อน พัฒนาตัวเอง ตะกี้บอกรอก็ต้องให้มันหล่อตะกี้ไม่สวยก็ต้องให้มันสวยขึ้น ตะกี้ท้องใหญ่ๆก็ทำให้มันเล็กลง ผมงอๆก็ทำให้มัน ดำโอ้ยทำให้เอาแดง คนไหนเอาแดงคนไหนเอาแดงคนที่บอกแหมกระซากไว ฉันชอบคนกระชากไว ต้องพัฒนาตัวเองให้มันได้ที่ได้ไหนให้เป็นผู้คนที่หล่อๆสวยๆอยากอยู่ใกล้อยู่ใกล้น้ำหอมฟุ้งเลย หรือว่าอยู่ใกล้น้ำเหม็นเต่า อยากอยู่ใกล้ไหมครับ มาดมดิดมฟรี อ่าหนึ่งต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง สอง เเขาเริ่มการพัฒนาพัฒนาตัวเองเอาเป็นภาษาลาวเนาะฟังเข้าใจป่ะ อ่าภาษาลาวก็แล้วกันหนึ่งเราต้องพัฒนาตัวเอง สองเราต้องพัฒนา ความหู้ เฮ็ดจังไหนเขาเป็นคนที่หู้ลึกหู้จริงที่สุดเกี่ยวกับบริษัทรมิตา ถ้าวันนี้ไปบอกว่า อ่าไม่ให้รมิตากับข่อยไหมกาแฟกินดีดีกาแฟกินดีอย่าง โอ้อะไรวะเออไอ้ถามกาแฟกินดีอย่าง ได้ขายป่ะ แหมถ้าไม่บอกว่าถามว่ากาแฟกินดีอย่างใส่ ทางนี้ก็เลย อ่ะไดมอนด์ ซื้อไปขายต่อ ถ้าเรารู้มาเลยมันไงเนี่ยเราสามารถขายมันได้ อ่าอันนี้คือการ พัฒนาความรู้ต้องรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับสินค้า แผน อ่าการที่จะไปชวนคนอื่นหู้บอกว่าเป็นอย่างเขาจะร่วมธุรกิจกับเราหู้บ่หู้บ่หู้บ่หู้สิบอก เพราะมนุษย์เราส่วนหลายมักได้หรือมักเสีย ใครมักได้ยกมือขึ้น โอ้โห รู้สึกว่ามักได้รู้สึกเลยเนาะข้าพเจ้าก็มักได้ ฉะนั้นการที่จะชวนคนอื่นในธุรกิจมันต้องเว้าเรื่องได้หลายกว่าเรื่อง เสีย ไม่ให้นักพิตาไหมเสียค่าสมัครร้อยห้าสิบบาท อยากเสียวะ เสียร้อยห้าสิบกินเบียร์ก็ได้สองขวด ฉะนั้นต้องว่าเป็นเรื่องได้ลูกเดียวได้ยังไงได้ความรู้ได้มิตรไมตรีได้เที่ยวต่างประเทศได้ เงินเป็นอาทิตย์ได้ออกวารสารได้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 มิตรได้ก็ได้ใครไม่อยากเห็น มีคนเดียวที่ไม่อยากเห็นคนไม่หายใจ อ่าอันนี้พัฒนาความรู้อันที่สาม พัฒนาอย่างว่าพัฒนาหน้าที่ หน้าที่ของเขาเป็นอย่างสมมติข้าพเจ้าหน้าที่ของข้าพเจ้าเข้ามาในรมิตาข้าพเจ้ารู้สึกว่ามีหน้าที่ต้องดูแลลูกทีมเป็นอย่างดีเยี่ยม อันนี้คือหน้าที่ของข้าพเจ้า เวลากลับบ้านข้าพเจ้าเจอแม่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าต้องเห็นหน้าที่อย่างว่า ลูกที่ดีเยี่ยม เวลาเจอลูกค้าข้าพเจ้าต้องเห็นตัวอย่างไรว่า เป็นนักขายที่ดี เยี่ยม อ่าถ้าวันนี้เราเป็นนักขายที่ห่วยห่วยอะไรก็ได้ ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรกลับบ้านกินเอง อันนี้การพัฒนาหน้าที่ บางคนเจอผัว หน้าที่อะไรรู้ไหม ภรรยาที่ดีเยี่ยม เวลาผัวเจอภรรเมียทำอะไร หน้าที่ภรรยาผัวที่ดี เยี่ยมฉะนั้นเราต้องทำหน้าที่เราให้มันดี ใช่แล้วครับ ถ้าไม่อยากเป็นนักธุรกิจที่ดีเยี่ยมมันต้องเริ่มจากทุกตัวเองเขานี่ทุกอย่างมันต้องเริ่มจากเขาก่อน ฉะนั้นถามว่าอยากให้ลูกทีมเก่งใครต้องเก่งก่อน อยากให้ลูกทีมประสบผลสำเร็จใครต้องสำเร็จก่อน กูอีกละเห็นบ่ ฉะนั้นเขานี่แหละเป็นต้นแบบ อยากให้ลูกทีมซ้ายเก่งอยากให้ลูกทีมขวาเก่งแต่เรื่องโว้ยขี้เกียจเรียนเว้ย ฮัลโหลไปเข้าประชุมบ่ อีกงอมึงแรงไปดองสำคัญโบไปเข้าตัวเองอ่าฉะนั้นถ้าอยากให้ลูกทีมเข้ามาเฮียนเขาต้องมา เฮียนก่อน มึงไม่ไปกูจะไปทำไม แม่นบอก อ่าฉะนั้นเราต้องเริ่มต้นจากตัวเราหนึ่งพัฒนาอย่างรู้ว่าตัวเองสองความรู้สามหน้าที่ เหนื่อยฟังต่อไหม ฟังต่อไม่เหนื่อยอ่าอันที่สี่ มันต้องพัฒนาชีวิตให้มันดี อ่าเคยกินจังไหนเคยอยู่จังไหนเคยไปจังไหนเคยนั่งจังไหนเคยนอนจังไหน อ่ามันต้องดีขึ้นอ่ะยกตัวอย่างคือท่านอาซีดีเวลามีตังค์แล้วทำไมชีวิตมันดีขึ้นวะ ยกตัวอย่างไอ้จันทรแต่กี้หน้าโบใส่พอดีเลย ยกตาเสื้อสู้หน่อยสู้หน่อย เดี๋ยวนี้งานไปใส่แม่ห้างน้ำเต็ม อันนี้แหละคือการพัฒนาชีวิตชีวิตมันต้องดีขึ้นอ่าเพราะว่าอย่างคนอื่นเห็นอ๋อชีวิตดีขึ้นเนาะไปเฮ็ดอย่างมาเฮ็ดรมิตาเฮ็ดจังไหน มาร้อยห้าสิบบาทจบติดไดมอนด์ อันนี้แหละเขาต้องเห็นให้เขาเห็นความแตกต่างของเขาให้ได้ ถ้าไม่ข้าพเจ้าบ่รอแบบนี้นะคนอื่นก็จะไม่ยอมหรอกแม่นบ่ อ่าเพราะข้าพเจ้าพัฒนาเริ่มจากหนึ่งสองสามสี่ห้าพัฒนาไปเรื่อยๆคำว่าพัฒนามันบ่สิ้นสุด อ่าสิ้นสุดตอนไหนรู้บ่บ่หายใจ ฉะนั้นก่อนอื่นก่อนที่จะประสบผลสำเร็จได้ท่านต้องเปลี่ยนจากตัวเองก่อนนะฉะนั้นวันนี้ข้าพเจ้ากับบอกว่าอย่างไรเพราะว่ายังมีหลายท่านที่